ครับ
วาสนาเนาะ อุ้ยเย็นมาก แฟนมาร์กหน้าให้ทุกวันเลยอะ
สองวันเอง
วาสนาจริง หาได้ที่ไหนสามีดีเด่นอย่างเงี้ย หาไม่ได้ง่ายๆเด้
นี่
รักไหม
รักหน้าใหญ่มาก
รักแฟนไหม <laughs> รักแฟนปะ
รัก
รักแค่ไหน
แค่อุ้ยน่ารักแค่
เออ
แค่ไหนแค่นั้นแหละ
อ้าว หวังสิเหรอ
อ่ะเราต้องพูดว่าแค่ไหน
ตีปากเด้หวังสิ
อ่ะถ้าฟอร์ดถามเธอเธอจะตอบว่าอะไร รักแค่ไหน
แค่เธอคนเดียว
เอออ่ะโอเคได้ละได้คำตอบละ แค่เธอคนเดียว
อืมโอเคโอ้ยเลิศอ่ะ
อืมเออดีว่ะ มัน
น้ำอ่ะน้ำมันอ่ะ
แป๊บหนึ่งสิรีบไหม
น้ำน้ำอย่าเสียดายน้ำ
รู้แล้ว
เออมาร์คเป็นเหรอ
เธอจะเอาสักกี่น้ำล่ะ
มาร์คไม่เป็นเหรอเนี่ย
รีบเหรอ
โอ้แล้วหน้าผากโคตรใหญ่ เป็นคนมีบุญ เอ้ย ทุกคนดูความนาง ดูความนางแบบ เขาทำยังไงนะ
ฮะ
เขาทำยังไงนะ
หน้าเดียวแค่
กล้องแท้ค่ะไม่ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ TikTok ช่องนี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์ค่ะหน้า no filter
โอแมนดอก
เนี่ยดูเลยเนี่ยไม่มีฟิลเตอร์เห็นไหมหน้า no filter จ้ะ
อ่ะเหลือตานะฮะ
เดี๋ยวตายเหรอ
ใช่
มีตายอีกแล้วเหรอ
วันนี้มีตา
แล้วยายล่ะ
ฮะ
แล้วยายล่ะ
ยายก็เธอ
ตามักหน้าให้ยายอย่างเงี้ยเหรอ
แมน
คือรอแท้ โอ้ เอ้ย
เฮ้ยไปเปิดคลินิกได้เลยเนี่ย มาร์กหน้าให้ลูกค้า
เดี๋ยว มาร์กอีกทีก็น่านเลยนะ เฮ้ยสุโขทัยสุโขทัย
เออใช่
มาร์กวันเว้นวันนะ วันเว้นวันค่ะทุกคน
หน้ามันจะอิ่ม เธอต้องไปดูคลิปไอ้นั่นอะ
จบ
คลิปอะไรนี้นี่